ตอนนี้นะคะเรามาเจอกับคุณสิงห์ค่ะสวัสดีค่ะคุณสิงห์
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
วันนี้นะคะเราจะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องยางยี่ห้ออะไรคะ
อืมวันนี้เราก็ยังพยายามจะหายางที่ราคาไม่สูงให้กับผู้บริโภคอยู่นะครับในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ ก็เรียกว่าแบรนด์ตัวเนี้ยเป็นแบรนด์น้องใหม่ในโลกใบนี้เนี่ยแต่ก็ไม่ใหม่มากละมาเรียกว่าประมาณ ห้าหก ปีแล้วอ่ะที่เรียกว่าที่เราเริ่มคุ้นหูคุ้นตากันมานะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยประวัติเขาเป็นยางอยู่ในกลุ่มเครือของ จี ที Radiant อินโดนีเซียมาก่อน แต่คราวและอเมริกามาก่อน คราวนี้เนี่ยเขามีการจับมือกับแบรนด์ชั้นนำของโลกแบรนด์หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้บริหารของของแบรนด์ชั้นนำมาผลิต ซึ่งแต่ก่อนเป็นผู้บริหารทางฝั่งยางรถใหญ่และยางกลุ่ม Extreme ก็คือยางกลุ่ม โฟร์ Wheel ประมาณนี้ คราวนี้เนี่ยก็ก่อกำเนิดแบรนด์เขาเรียกว่า giti จี ที แต่คนไทยอาจจะเรียกว่ากิติกัน หลายๆท่านเรียกว่ากิติ แต่ผมขอเรียกตามทั่วโลกแล้วกันว่า จี ที นะครับ เรียกว่ายาง จี ที เนี่ยเป็นยางที่ออกแบบเพื่อตอบสนองรถยุโรปอ่าตอบสนองรถยุโรปคือ performance เนี่ย lab วิจัยส่วนใหญ่จะอยู่ในยุโรปทั้งหมดอ่าไม่ว่าเยอรมันไม่ว่าอเมริกา พวกเนี้ยจะใช้ lab test เนี่ยของทางยุโรปนะครับ ฉะนั้นเนี่ย standard ของยางยุโรปเนี่ยก็จะมี standard ที่อาจจะแตกต่างกับทางเอเชียบ้างเล็กน้อยนะครับอ่าคราวนี้เราจะเริ่มมาทำความรู้จักกันเลย ด้วย จี ที ตัวแรกแล้วกันอ่าเดี๋ยวผมเอาเอายางตัวแรกเข้ามานะครับแป๊บหนึ่งอ่าตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย จี ที ตัวแรกเนี่ยอ่าผมจะไล่จากยางกลุ่มเขาเรียกว่า passenger car ทั่วไป ยางรถ Vios อ่า Altis ประมาณนี้ก็คือว่าตัวนี้จะเป็น จี ที ที่เน้นเรื่องของการ comfort เรื่องความนุ่มนวล ประสิทธิภาพทุกอย่างคือใช้ได้ระดับกลางๆทั้งหมดเลย เรื่องการยึดถนน เรื่องความนุ่มนวล เรื่องอายุการใช้งานนะครับ ประสิทธิภาพอยู่ในระดับกลางๆ ราคาไม่แพงนะครับ ก็จะเป็นรุ่น จี ที Comfort ที ยี่สิบ นะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างแนะนำกับผู้ใช้ที่ต้องการราคาไม่สูง คุณภาพกลางเกือบทุกอย่างนะครับอ่ะต่อมาเนี่ยก็จะเริ่มไปที่ performance ที่สูงขึ้นแล้วนะครับอ่ะคราวนี้มาที่ตัวนี้กัน ตัวนี้เป็น giti Synergy นะครับ คราวนี้เนี่ยอยู่ใน section เดียวกันนะครับของของรถยนต์ แต่เพียงแค่ว่าเพิ่มประสิทธิภาพก็คือว่า Asymmetric ขึ้นมาแล้ว อ่ะมีร่องรีดน้ำที่ใหญ่กว่า ตัว ที ยี่สิบ นะครับ อ่ามีไหล่รับโค้งที่มากกว่านะครับอ่าประสิทธิภาพก็ค่อนข้างสูงกว่า เรื่อง speed ความเร็วที่รองรับก็มากกว่า ความเสถียรก็สูงกว่านะครับ เป็นรุ่น Synergy G อี หนึ่ง นะครับ อ่าต่อมาเนี่ย เราก็จะมากระเถิบเอาที่รถ section ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าอ่า ตัว เอฟ ยี่สิบสอง อ่า giti Comfort เน้นนุ่มเหมือนกัน แต่เป็นรหัส เอฟ ยี่สิบสอง จะออกแบบมาสำหรับรถที่มีความ luxury ขึ้น รถใหญ่ขึ้น อาจจะเป็นรถเก๋งซีดานระดับประมาณ B ถึง C segment ขึ้นไปอ่ารองรับได้ถึง D segment เลย อ่าก็คืออ่าตัวนี้ เอฟ ยี่สิบสอง แต่ เอฟ ยี่สิบสอง เนี่ยก็จะมี สอง รุ่นประกอบย่อยด้วยกันก็คือว่า เอฟ ยี่สิบสอง Asymmetric อ่าและ เอฟ ยี่สิบสอง ที่เรียกว่าเป็น เอฟ ยี่สิบสอง ปกติที่เป็นดอกแบบสมมาตรนะครับ อ่าไม่ใช่แบบไม่สมมาตร ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเน้นความนุ่มนวลเป็นหลัก แต่ถ้าตัว Asymmetric เนี่ยก็จะเน้นประสิทธิภาพที่สูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับของยาง giti นะครับอ่าครับผม ต่อมาเนี่ยพอ section ที่เรียกว่าเน้นเรื่องความนุ่มนวลผ่านไปแล้ว เราก็จะมาเริ่มของเรียกว่าการ control แล้ว giti เรียกว่าการ control การควบคุมพวงมาลัยที่แม่นยำยิ่งขึ้นนะคราวนี้ อยู่ในระดับ พี แปดสิบ อ่ะกลุ่ม พี แปดสิบ เนี่ย เป็นยางเกือบสปอร์ตเต็มตัวของ giti แล้วอ่ะ ระดับตัวนี้เนี่ย พี แปดสิบ ก็จะมีการผลิตแบบ run flat ด้วย คือยางที่เรียกว่า ไม่ต้องมีลมและสามารถวิ่งได้ไปในระยะหนึ่งนะครับ กลุ่ม พี แปดสิบ มีผลิตมาเป็นยางเรียกว่ากลุ่ม High End ขึ้นมาแล้วอ่าต่อมาก็จะมีตัวนี้ อ่าเป็นตัวที่ giti เนี่ยบอกว่าโอ้ข้างยางจะเขียนเลยว่า Engineering in Germany อ่า giti Sport เอช วัน นะครับ เป็นยางสปอร์ตของ giti ที่ตอบสนองรถรถการขับรถที่ขับขี่แนวสปอร์ตได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเป็นที่เป็น run flat ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยอ่าเราก็จะหมดกลุ่ม passenger car แล้ว passenger car คือรถเก๋งทั่วไป คราวนี้เนี่ย เรามาพูดถึงส่วน เอส ยู วี กัน เอส ยู วี เนี่ย giti ก็จะผลิตตัวนี้ เอส ยู วี แปดแปด แปดแปดศูนย์ นะครับ อ่า Control แปดแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีดอกยางที่เป็นลักษณะของ Asymmetric โดยชัดเจนเลย อ่า เรียกว่าแบงค์ด้านนอกกับทางด้านด้านในเนี่ยแตกต่างกันค่อนข้างชัดนะครับ ร่องรีดน้ำเนี่ย อ่า ใหญ่ แบงค์เข้าโค้ง มีเยอะนะครับ ตัวนี้ออกแบบสำหรับ เอส ยู วี โดยตรง โครงสร้างที่ให้มาเนี่ย แซด อาร์ อ่า เรียกว่ารองรับ การขับขี่แบบสปอร์ตได้ทันทีนะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ยสำหรับพวกกลุ่มรถ Captiva ซี อาร์ วี Subaru อ่า ตัวนี้แนะนำนะครับผม ต่อมาเรามาดูตรงส่วนเรียกว่า รถกระบะ อ่า รถกระบะทั่วไป อ่า นะครับ ก็พวก จี ที Van หกร้อย ตัวเนี้ยเนี่ย รองรับสำหรับรถตู้ด้วย พอรถตู้เนี่ยก็จะมีเรื่องของความที่ต้องการความนุ่มนวล อัตราการควบคุมรถที่ไม่ย้วย อ่ะ กับรถกระบะทั่วไป อย่างเช่น Vigo D-Max อ่ะ ตัวนี้ตอบสนองได้สบายนะครับ อ่ะ เรื่องของบล็อกยางที่ใหญ่ ไม่เกิดการบิดตัวเวลา ไม่เกิดการลื่นไถลเวลาเบรกนะครับ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยตอบสนองได้ค่อนข้างดี ร่องรีดน้ำที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ อ่ะ ตัวนี้ ทน ต่อมาเนี่ย เรามาที่กระบะยกสูงนะครับ กระบะยกสูงเนี่ยก็ต้องพูดกันที่ จี ที ดอกไฮเวย์ก่อน คือ เอช ที หนึ่งห้าสอง เอช ที หนึ่งห้าสอง เนี่ย Speed Symbol เนี่ยเขาเรียกว่ามารองรับทั้งตัวกระบะยกสูงและตัว พี พี วี กันเลยนะครับ รองรับได้ทั้งสองตัวเลย อ่ะ พี พี วี ก็สามารถใส่วิ่งนิ่งได้ กระบะยกสูงก็เรียกว่าอัปเกรดขึ้น อ่ะ ก็ถือว่า ตัวเนี้ยดีนะครับ เท่ากับที่ทดสอบ ดอกถ้าคุณไปดูมาเนี่ยจะใกล้เคียงกับตัว Bridgestone อ่า ตัวตัวหนึ่งเลยนะครับ ดอกคล้ายๆกันแต่จะมีความต่างกันหลายส่วนด้วยกัน ถ้ามาดู detail ย่อยๆนะครับ ต่อมาเนี่ย อย่างที่บอก จี ที เนี่ยเขามีความชำนาญทางยางออฟโรดมา อ่า เป็นผู้บริหารทางยางออฟโรดมาเนี่ย เขาก็จะผลิตยางกลุ่มตัวนี้ อ่า เรียกว่า จี ที โฟร์ บาย โฟร์ เอ ที เจ็ด เจ็ด เอ่อ เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นยางที่มีบล็อกยางที่ค่อนข้างดูดุดัน แก้มยางที่ค่อนข้างดุนะครับ แต่ ก็ไม่มีเสียงดังมากจนเกินไปนะครับ ความโครงสร้างคงทนนะครับ อ่า เหมาะมากสำหรับพวกทางลูกรัง อ่า ทางที่มีก้อนหินก้อนกรวด ตัวนี้พระเอกเลย เท่าที่ทดสอบมานะครับ อ่า ต่อมาเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า จี ที เอ่อจริงๆมีจะมี giti Mousse อีกตัวหนึ่งที่ใส่ไว้ลุยโคลนแต่ทางสิงห์ยานยนต์เนี่ยยังไม่ได้เอามาจัดแสดงนะครับอ่าขอข้ามไปก่อนตัวเนี้ยมีอีกตัวหนึ่งคือ giti เขาเรียกว่าพระเอกของ giti เลยคือ giti Extreme นะครับ giti Extreme เนี่ยถ้าเรียกว่าจัดอยู่ในหมวดยางคือเรียกว่าหมวด jungle บ้านเราก็เรียกว่ายางตะขาบอ่าอ่ายางตะขาบกันแต่จริงๆอ่ะอยู่ในเรียกว่าหมวด jungle สามารถเอาไปลุยป่าได้โครงสร้างเป็นผ้าใบทั้งลูกยางหนาแรงเกี่ยวเยอะตัวนี้เนี่ยจากการ test ในสนามแข่งการพวกกลุ่มออฟโรดที่ไปแข่งขันนะใช้ในการแข่งขันเลยค่อนข้างได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับว่าเป็นยางที่ผ่านอ่าดอกไม่ฉีกเวลาเอาไปตะกุยเวลาไปปีนกันจริงๆวินกันจริงๆเนี่ยดอกไม่ฉีกนะครับตอนเนี้ย giti โดยรวมเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้แต่คราวนี้เนี่ยเวลาผู้ที่สนใจกลุ่มยาง giti ตัวไหนต้องการใช้ประสิทธิภาพประมาณไหนเนี่ยสามารถเข้ามาสอบถามเราได้เราจะพยายามหารุ่นและขนาดที่เหมาะสมในการใช้งานอ่ะแล้วคราวนี้สิงห์ยานยนต์ปกติเราจะมีโปรโมชั่นตัวนี้ตามให้อยู่แล้วคือ Go Service นะครับเวลาติดตั้งยาง giti เนี่ยอ่าสี่เส้นเราจะมีบริการหลังการขายคือสลับล้อตั้งศูนย์ปะยางอ่าตรวจเช็คยี่สิบสี่รายการการเช็คลมไนโตรเจนตลอดอายุการใช้งานให้ทุกท่านอ่าเป็นประจำอยู่แล้วก็เรียกว่าสามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดจากทางเราได้แล้วก็ถ้าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์มีสาระอะไรยังไงก็วางให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ขอสวัสดีก่อนครับ